สวัสดีจ้า หลังจากที่เราเสร็จภารกิจนะคะ ที่ไปทำบุญนำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตั้งโรงทานนะคะ ในพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ หลังจากนั้นเราก็สิพาคุณครูและก็คณะนะคะ ไปเที่ยวเที่ยวไสล่ะคะพี่น้องไปกันไปเที่ยววัดนะวันนะวนอุทยานนะคะ น้ำตกบาหลวงนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านโคกล่ามนะคะตำบลห้วยยางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องจ้า ไปจ้าเดินทางไปเลยจ้า วิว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 ไปเลยจ้าอ่าวนอุทยานน้ำตกบาหลวงนะคะ อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะ ป่าดงมูลเด้อพี่น้องจ้าตะกอนเพิ่นตื้อเพิ่นตั้งชื่อน้ำตกบาอ่าตั้งชื่อ ตั้งชื่อวนอุทยานตามน้ำตกจ้าพี่น้องแต่ก่อนมันเป็นน้ำตกบาหลวงบาดนี้แต่ก่อนเดิมๆเลยเพิ่นชื่อว่าน้ำตกตาดโตนว่าซั่นเนาะน้ำตกตาดโตนก็เลยเปลี่ยนมาน้ำตกบาหลวงนะคะ บาหลวงนะไปมาถึงแล้วค่ะพี่น้องไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว อ่าเดินทางเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็เดินออกมาพูยบรรยากาศสวยค่ะห้องน้ำก็สะอาดสะอาดเลยค่ะพี่น้องจ้ะนี่นี่นี่มาถึงก่อนนะคะเรามาจอดตรงนี้เลยค่ะ เรามาพอแล้วค่ะ มาพอย่าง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 มาแล้วเราก็มาพอน้ำตกนะคะ บริเวณน้ำตกตรงนี้ก็คือน้ำตกบาหลวงนะคะบาบาหลวงนะคะ เดินลงไปประมาณเขาบอกว่าบริเวณจากข้างบนลงไปข้างล่างน้ำตกนะสูงอยู่ประมาณสิบเมตรนะคะพี่น้องจ้ะตอนนี้น้ำอาจจะมีน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่าเรามาหน้าแล้งนะจ๊ะพี่น้องถ้าอยู่ประมาณหน้าฝนนะคะ ช่วงหน้าฝนหรือช่วงเดือนพฤษภาหน้าฝนนี่น้ำตกจะเป็นทรายแล้วมาลงมาเลยนะคะเหมือนม่านเลยว่าซั่นล่ะ เราก็เดินลงมาย่างลงมาย่างลงมาระวังมื่นเด้อระวังลื่นว่าซั่นเพิ่นบอกว่าระวังมื่นนะว่าซั่นระวังพระเลือดล้มว่าซั่นล่ะนี่มีน้ำตกให้เราเห็นนิดๆหน่อยๆลงมาเทมาเห็นบ่ค่ะนี่เป็นละอองละอองลงมานี่เทจวดจ้าจวดจ้าจวดจ้าลงมาขอแช่แช่แช่หมุนจักหน่อยโอ้ยตากล้องก็เลยอ่าเนี่ยอ่าเดินมาฮอดแล้วนะคะตั้งแต่นะคะ เดินมาบริเวณข้างล่างก็จะเป็นน้ำบริเวณน้ำตกนะคะที่ตกลงมาจากข้างบนลงสู่ข้างล่าง นี่มีน้ำให้เราเห็นนิดๆหน่อยๆนะคะ มีอยู่ขนาดแรงนะคะ เรามาหน้าแล้งนะคะ ช่วงเดือนมีนานะคะปลายเดือนมีนาก็เข้าเดือนเมษาก็ยังมีน้ำให้เราเห็น บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะคะหนาแรงมากเราสามารถเดินเข้าไปได้เพราะว่าน้ำมันลดนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นน้ำขึ้นแล้วเขาว่าได้เด้อค่ะพี่น้องจ้ะบริเวณในถ้ำเย็นสบายมากเลยพี่น้อง อยากเอาสาดมาปูนอน แต่มันนอนไม่ได้ นี่ไหมคะเย็นสบายแต่ฮะมาเบิ่งอีกเทียนะคะพี่ นี่บริเวณตรงนี้เนี่ยค่ะ บริเวณตรงนี้ไม่ใช่แบบอ่าถ้ำสิทธามุปานะจ๊ะข้างล่างนี่ก็จะมีน้ำเล็ดไหลไหลไหลเล็ดลอดออกมานะคะ เป็นน้ำซึมบ่อทรายออกมา นี่มีน้ำไหลผ่านตลอดนะบ่แม่นว่าบ่มีน้ำนะคะ มีน้ำอ่าไหลเย็นสบายมากเลย อยากจะให้เชิญชวนนะคะ ผู้ใดที่สนใจอยู่บริเวณใกล้ๆบ้านเฮาอาจสิบ่รู้ว่าหม้องนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาได้เลย อันนี้ก็มีคนชวนมาดูเลยค่ะ แต่เฮาบ่บ่คิดว่าสิมีหยังเบิ่งเนาะ มันจะมีอะไรแล้วน้ำตกตาน้ำตกตาดโตนว่าซั่นเนาะเฮาก็ว่าบ่คิดว่าสิมี แต่มันก็มีมีน้ำอยู่เด้อค่ะพี่น้องมีน้ำมีแล้วก็บรรยากาศเย็นสบายอ่าเป็นตามานั่งเล่นไหมคะนั่งเล่นเอาธรรมชาตินะคะ รับลมเย็นๆไม่ร้อนนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยนี่ป่ะเราจะเดินไปดูที่บริเวณตาน้ำนะคะ บริเวณหัวน้ำนะคะ ตอนนี้ข้างบนนี้จะมีน้ำให้ให้ให้นักท่องเที่ยวมาเล่นได้บ่แม่นว่ามาแล้วบ่มีน้ำเล่นนะจ๊ะมีนะจ๊ะมีตรงนี้นะจ๊ะห้ามกระโดดน้ำนะคะเพราะว่าเพิ่นมีสะพานแบบบางคนสิกระโดดจากสะพานลงไปอันตรายนะคะน้ำตรงนี้ลึกนะจ๊ะเอแต่ก็เล่นได้นะคะเขาเขาเล่นได้กวยเปกวยเป <laughs> ไปจ้าไปเดินไปเดินไปเดินไปไปเบิ่งธรรมชาติสวยงามของเฮานะจ๊ะเราเดินมาเราย่างมาย่างมาเราก็มาพ้อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็คุณพี่เพิ่นใจดีมากเพิ่นก็มาให้คำแนะนำนะคะบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่า อ่าแม่น้ำตรงนี้มาจากตรงไหนเพิ่นบอกว่าต้นกันต้นกำเนิดของน้ำตรงนี้มาจากภูเขาสวนกวางค่ะพี่น้องไหลผ่านมามารวมกันตรงนี้นะคะ ตรงน้ำตกตาดโตนว่าซั่นเนาะเพิ่นจะไปตกลงไปจากจากหม่องลานหินตรงนี้ล่ะลงไปข้างล่างเขาเรียกว่าเป็นน้ำตกตาดโตนหรือน้ำตกบาหลวงของเรานี่แหละว่าซั่น ไหลลงไปรวมกับ อ่าลำน้ำต่างๆกลายเป็นแม่น้ำเปล่าไหมจ๊ะพี่น้อง ต้นกำเนิดของลำน้ำเปล่าก็ตรงนี้ละพี่น้องเอ้ยขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ คุณพี่เจ้าหน้าที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆของเฮาดีมากเลยค่ะเพิ่นเห็นนักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็สิเข้ามาบอกมา อธิบายต่างๆเพิ่นบอกว่าผู้ใดอ่าคุณครูโรงเรียนไหนที่สนใจสิพาลูกลูกนักเรียนของเฮามาศึกษาธรรมชาติมาได้เลยค่ะเพิ่นเปิดรับนะคะ เพิ่นเปิดรับเพื่อให้ข้อมูลและก็เฮ็ดเป็นฐานนะ นะจ๊ะตอนนี้ก็เดินเที่ยวชมไปเรื่อยๆและเย็นสบายพักผ่อนหย่อนใจเดี๋ยวเวลากลับนะคะแต่ขอบคุณนะคะพี่เจ้าหน้าที่นะคะ นี่เป็นซีโบซีเบว่าโอ้เพิ่นอยากให้เฮามาเบิ่งมาชมนะคะอยากให้ลูกๆนักเรียนของเฮามาเบิ่งนะคะ มาศึกษาเรื่องธรรมชาติต่างๆได้เด้อค่ะ พี่น้องวนอุทยานน้ำตกบาหลวงนะจ๊ะอยู่ในเขตวนอุทยานเอ่ออยู่ในเขต อ่าป่าสงวนแห่งชาติป่าดงมูลนะจ๊ะพี่น้องนี่ เห็นบ่คะน้ำ น้ำน้ำอันนี้น้ำไหลตลอดนะคะพี่น้องค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะผู้ปกครองพาลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำนะคะเพิ่นบ่ได้ห้ามนะคะ เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้ามานะคะ แค่ลงชื่อก็เข้ามาได้เลยเพิ่นน่ะเห็นบ่คะน่าหม้องนั่งเล่นเย็นสบายนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดหม้องพักผ่อนหย่อนใจให้กับอ่านักท่องเที่ยวใบที่มีที่พักมีที่นั่งเล่นให้นะคะ สะอาดสะอ้านร่มรื่นอุ้ยเห็นแล้วอยากเอาสาดไปปูนอนค่ะ มาได้จ้าพี่น้องจ้าผู้ใดสนใจพาลูกหลานมาชมปิดเทอมได้เลยค่ะ หรือคุณครูท่านไหนโรงเรียนไหนคะสนใจกับพาลูกๆนักเรียนของเรามาศึกษาข้อมูลทางธรรมชาติได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เดินไปเรื่อยๆ นี่ค่ะเส้นศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะคะ อ่างนางลอยวาสนะนี่ทางในนี่มีความสวยงามของธรรมชาติเยอะแยะนะคะ บริเวณน้ำนี่ไปจ้า มื้อนี้ก็เสร็จภารกิจที่เฮามาทำบุญแล้วก็มาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะจ๊ะเดินมาเดินมากำลังสิกลับเราก็มาสะดุดนี่มาสะดุดสายตาตรงนี้ละค่ะ ป้ายเพิ่นบอกว่าเป็นป้ายอนุรักษ์ธรรมชาติ อ่านเบิ่งแล้วกับเนาะ การที่มนุษย์เราทำลายสิ่งอ่าธรรมชาติเนาะมันก็เกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นเลยเนาะเห็นบ่คะอิหยังที่เพิ่นติดไว้ให้เราเบิ่งกระปงกระป๋องขวดแก้วเกิบต่างๆถุงเท้ากล่องฟงกล่องโฟมนะคะเป็นการย่อยสลายเป็นร้อยปีเป็นพันปี หรือบ่มีการย่อยสลายก็มีนะคะดังนั้นเราควรที่จะอนุรักษ์นะคะ ธรรมชาติเราควรที่จะใช้วัสดุต่างๆที่เราผลิตออกมาให้มันคุ้มค่าแล้วก็ทิ้งให้มันเป็นที่เป็นทางเนาะนี่เห็นบ่คะการย่อยสลายของเขานานเลยค่ะพี่น้องจ้ะอืมเราก็ปฏิบัติตามกฎนะจ๊ะทริปหน้าสิไปทางใดก็สิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อจ้ะจั่งใดก็ฝากกดหัวใจให้กันเด้อจ้ะสิหาคลิปดีๆมาให้กันเบิ่งเด้อจ้ะฝากครูอ้อมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อจ้ะบ๊ายบายรอบหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง